สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็ต้องมาตามต่อนะครับสำหรับในสูตรนี้ ต้องตามนะครับมันหลุดแล้วนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้หลุดเลยนะครับหลุดแล้วงวดนี้ต้องตามนะครับเป็นสูตรวิ่งตัวเดียว นะครับก็หลังจากที่เข้ามานะครับต่อเนื่อง เรื่อยๆแล้วนะครับก็มาหลุดเนาะ นะครับงวดก่อนก็มา10บนอยู่หน่วยบนหน่วยบน นะครับ เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับพอมาหลุดในงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับหลุดแล้วไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยสูตรทิ้งไปนะครับแล้วก็เหมือนสูตร499นะครับแล้วก็สูตร19ปีนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาลงในสูตร20ปีด้วยเลยดีกว่านะครับสูตร20ปีสูตรนี้ก็ ทิ้งไม่ได้นะครับ งวดที่แล้วก็ยังมา ตัวเด่น5อยู่นะครับเนาะก็เสียดายนะครับไม่ได้จับไป52นะครับนะครับก็จะมีเข้ามีหลุดเนาะ สูตรนี้น่าจะหลุดมา2งวดติดแล้วนะครับ งวดนี้แหละนะครับเนาะนะครับสูตรมันก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับ เรามาดูในสูตรเลขเด่นตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวอันนี้อาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็มาดูกันนะครับสูตรนี้ก็คือเรามาหาในงวดล่าสุดกันเลยนะครับ เราก็จะมานำเลขหน้าเลขท้าย3ตัวนะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2นะครับเราไม่เกี่ยวกับครั้งที่1ครั้งที่2นะครับเราก็คือเราจะเอาเลขหน้านะครับดูเลขหน้านะครับงวดที่แล้วออก174นะครับแล้วก็058เรามาดูในชุดไหนนะครับที่มันเยอะกว่านะครับดูที่ในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยครั้งแรกนะครับเยอะกว่าครั้งที่2เราก็เอาครั้งแรกมานะครับก็จะเป็น174ตั้งตรงนี้นะครับ174ต่อไปนะครับมาดูในเลขท้าย3ตัวนะครับดูเลขหน้า3ตัวแล้วเลขท้าย3ตัวนะครับเรามาดูครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะครับเรามาดูในหลักร้อยอันไหนเยอะกว่านะครับครั้งไหน ครั้ง2เยอะกว่าครั้ง1แล้วก็มาเอาครั้ง2นะครับสมมุติว่าถ้ามันหลักร้อยมันเท่ากันนะครับ หลักร้อยเท่ากันเหมือนวันนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูในหลัก10แล้วก็เอาตัวนั้นนะครับเนาะนะครับ เอาครั้งที่2นะครับก็จะเป็น927 927นะครับต่อไปง่ายๆเลยนะครับเราจะบวกนะครับ4บวกกับ7ได้11ก็ใส่เฉพาะหลักหน่วยนะครับ7บวกกับ2ได้9นะครับบวกกันแค่นี้นะครับต่อไปนะครับที่เราจะนำมาบวกนำมาใช้ก็คือเราจะนำ ตัวนี้บวกกันนะครับที่ในวงกลมเนาะ บวกกันนะครับ ก็จะได้9บวกกับ1ได้0นะครับก็เหลือ7กับ1บวกกัน ก็จะได้8 นี่นะครับ8ตัวเดียวนะครับในงวดของวันที่1/8/64นะครับ ก็งวดที่แล้วหลุดนะครับยังไงก็ขอให้กลับเข้ามาอีกนะครับกลับเข้ามาอีกซึ่งในงวดที่ให้8มาก็มีอยู่นะครับนี่ ในงวดนี้นะครับในงวด755 75577ในงวดของวันที่16นะครับ16 เมษายนเนาะนะครับในงวดของวันที่16 เมษายน วันนั้นออก787นะครับก็ไม่แน่นะครับอาจจะออกไปบนเหมือนกันนะครับเหมือนกับ งวดที่เคยออกก่อนมาแล้วนะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับ มาหลัก10เนาะ10บนนะครับเนี่ยอย่างเช่น1เนี่ยอันนี้ก็ให้1มาเหมือนกันนะครับเนี่ย1 1ก็มาตลอดนะครับถ้าสูตรนี้ให้1มาก็มาตลอดนะครับเราดูอาจจะเหมือน8ก็ได้นะครับ8มา ให้8มา8อาจจะมาอีกก็ได้นะครับเนี่ยเหมือน2ให้2มา2ก็มานะครับแต่นี่ให้3มานะครับซึ่งสถิติย้อนหลังประมาณนี้นะครับไม่มีงวดไหนให้3มาเลยนะครับก็คือหลุดนะครับ หลุดนะครับนี่ก็ลองดูนะครับ8นะครับซึ่งงวดนั้นนะครับก็เข้าไปในหลัก10บนนะครับเนี่ย เข้าไปในหลัก10บน ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าพอจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับในเลข8นี้นะครับนำไปวิ่งไปรูดตัวเดียวนะครับก็นำไป จับเลยนะครับจับเลยจับเลยชอบตัวไหนก็จับเลยจับเลยชอบครับ <laughs> อันนี้ครับก็คือเดี๋ยวลองจับแบบนี้ด้วย มา87เนาะงวดนั้นออกมา87นะครับก็เป็น87 87งวดนี้ก็ลองมาจับ8นะครับมี8ก็ลอง จับไปนะครับ82นะครับหรือไม่ก็87หรือไม่ออก87เหมือนเดิมก็ได้นะครับเนี่ย อาจจะออก87นะครับแล้วก็ออก82นะครับเนี่ยอาจจะออกเหมือน87งวดนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็น82นะครับ ก็ตามนี้นะครับยังไงก็ ขอให้โชคดีนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสมาอยู่นะครับหรือจะยังอยากจะตาม48อยู่ใครอยากจะตาม48งวดที่แล้วนี่ให้มา6สูตรเลยนะครับ48แล้วก็0880เนาะแล้วก็88นะครับถ้าชอบ8ก็ลองตามจับไปดูนะครับแต่ถามผมชอบตัวไหนชอบ87นะครับเนี่ยอาจจะออกเหมือนงวดนี้ก็ได้ นะครับก็ตามนั้นนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นในสูตร20 ปีนะครับ สูตร20 ปีนะครับ งวดที่แล้วหลุดเนาะ ก็วิธีการของสูตรนี้ก็คือจะนำผลนะครับในงวดที่แล้วมาคำนวณนะครับมาหาเลขเด่นนะครับเนาะ ก็จะเป็น5 5 5 6 7 2 5แล้วก็70นะครับ เราจะหาตัวเด่นก่อนนะครับก็คือเราจะนำหลักหมื่นกับหลักพันมาบวกกัน5บวกกับ6นะครับ ก็จะเป็น1บวกไป1ก็จะเป็น2เนี่ยนะครับก็ลองนำไปวิ่งดูนะครับ2ตัวนะครับก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าหลุดนะครับหลุดก็คือยังมาตัวเด่นอยู่นะครับเนี่ย งวดที่แล้วให้เด่นมาเด่น5กับ4เนาะเนี่ยก็ยังมา5อยู่นะครับเดี๋ยวผมดูงวดก่อนนะครับว่ามาหรือเปล่า ว่าวันที่1กรกฎาคม1กรกฎาคม0กับ1เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเด่น2ตัวเนี่ยมาแน่ๆนะครับมาแน่นอนนะครับเนี่ยงวดก่อนก็มา0กับ1นะครับถ้ามันหลุดแต่ก็ยังมาตัวเด่นอยู่นะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย ก็มาตัวเด่นบวกเพิ่มไป1เนาะ นะครับก็แสดงว่าถ้าจะมา ก็คงต้องเป็น2เนี่ย นะครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับต่อไปเราเอาอะไรมาจับกับ1กับ2นะครับก็คือเราจะเอาหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับจับมาบวกกันนะครับ5บวกกับ0นะครับก็จะเป็น5ก็คือเราจะบวกเพิ่มไปเนาะใช่ไหมครับบวกเพิ่มนะครับ ก็จะได้ประมาณ8คู่นะครับ8ชุดนะครับที่จะได้นำมาจับนะครับ ก็จะเป็น5 6 7แล้วก็8นะครับ เห็นไหมครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไว้เมื่อกี้เนี่ย นะครับอาจจะมา82ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเป็น87นะครับถ้าชอบนี่ก็ลองนำไปจับดูนะครับ ส่วนมากนะครับสูตร20ปีนี่ชอบเข้ามาล่างนะครับชอบมาล่างนะครับก็ลองนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับเดี๋ยวเลขดับนะครับเดี๋ยวผมทำสูตรใหม่ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะค่อยมาทำเลขดับทีหลังเนาะบางทีนะครับทำเลขดับก่อนนะครับเวลาคำนวณสูตรใหม่นี่ไปมัวระแวงกับเลขดับนะครับเนาะคำนวณได้ตัวนี้นะครับเอามาติดดับนะครับก็เลยไม่เอาซ้ำนะครับเนาะ นะครับบางทีก็มันดับมันเอาไว้ทีหลังดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวลงสูตรครบหมดทุกสูตรก่อนนะครับเดี๋ยวนำเลขดับมาตัดทีหลังนะครับจะได้ไม่ต้องมา เพ่งเล่งกับมาเล็งกันกับสูตรดับก่อนนะครับเนี่ยมันก็หลุดนะครับงวดก่อนมันก็ผ่านทุกสูตรเนาะวันนี้นะครับก็ส่วนมากก็ผ่านอยู่นะครับแต่มันก็ยังมี นะครับดับที่มันมาให้เห็นอยู่นะครับไม่ได้แล้วนะครับเนาะนี่เลยครับ สูตร20ปีนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก็ทุกๆคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับก็นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในแต่ละงวดนะครับถ้าถามผมนะครับ ไม่แน่นะครับ เนี่ย อาจจะออกมาตัวเดิมก็ได้นะครับ17นะครับยังออกมา2งวดติดแล้วนะครับนะภาษาอะไรนะครับกับ25นะครับจะออกมาไม่ได้หรือไงนะครับเนาะผลเด้นะครับก็ลองดูเนี่ย ชอบ2ตัวนี้นะครับ ก็นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสูตรงวดที่แล้วเนาะ นี่นะครับ ทิ้งไม่ได้เลยนะครับทิ้งไม่ได้เลยนะครับสูตร499แล้วก็สูตร19ปีนะครับส่วนสูตรใหม่นี่ไม่มาเลยนะครับเนาะไม่มาเลยนะครับโอ้ไปบังเอิญตรงกันนะครับกับสูตรนี้เนาะ นะครับ38นี่ เลขดังนี่ไม่มาเลยนะครับเนาะ58ด้วยนี่นะครับ ก็นี่นะครับถ้า2สูตรนี้นะครับถ้าให้มาประมาณเนี้ยนะครับก็ลองนำไปจับดูนะครับก็บังเอิญว่างวดที่แล้วนะครับเนี่ย70นะครับเนี่ย อันนี้ให้มา70เนาะนะครับเนี่ยถ้านำไปตัดนะครับ นี้ก็จะเป็น07เนาะตัดตรงข้ามกันนะครับเนี่ย ก็มันอาจจะเยอะนะครับแต่ถ้าได้ตัวเด่นมาสักตัวนะครับก็จะ มานะครับสมมติว่างวดที่แล้วได้7เนี่ยมาจับ2สูตรนี้ตัดไปก็จะมี70นะครับ71 74นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับ นะครับเนี่ยแล้วก็72เนาะเนี่ยครับเนี่ยลองหาตัวเด่นมาสักตัวนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวทยอยลงสูตรให้ดูเรื่อยๆนะครับขอกัน2ตัว3ตัวนะครับสูตรใหม่มาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปคำนวณก่อนนะครับสูตรส่วนปกสลากนี่นะครับหลุดเลยนะครับเนาะสูตรปกสลากนี่ นะครับ สูตรปกสลากนี่ไม่มาสักอันเลยนะครับเนาะ ไปตรงกับเลขดังอีกนะครับเนาะเนี่ยนะครับปกสลากทุกสูตรเลยนะครับ แต่สูตรเก่านี่นะครับเกือบลืมแล้วนะครับเดี๋ยวเอาสูตรเก่ามาให้ดูนะครับเนี่ย ที่นำสูตร3ตัวแล้วก็สูตร2ตัวนะครับมารวมกันเนาะเนี่ยก็ตัดเข้ามาในตัวกลับนะครับ2 3 4 5 6 6คู่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในคลิปนี้นะครับถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกว่าจะเอาตัวไหนนะครับหลายสูตร ก็รอในโค้งสุดท้ายนะครับถ้ารอไม่ไหวก็รอในดูในสูตรนะครับดูในแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ ไม่แน่นะครับผมอาจจะบอกใบ้ๆไปนะครับเนาะ <laughs> นะครับนะครับยังไงก็อยากจะบอกให้เร็วๆนั่นนะครับเนาะแต่ก็อยากให้มันชัวร์ๆก่อนนะครับรอทุกสูตรนะครับรอสูตรใหม่สูตรเก่านะครับแล้วก็มาสรุปนะครับรอทุกสูตรเอาแบบช้าๆแต่ชัวร์เนาะ นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ